สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ <laughs> พบกับ D Thew นะครับ วันนี้เราจะมา พาชม ผักปลูกเอง นะครับ ข้างหลัง จะปรับกล้องก่อน นี่ มีผักคะน้า ผักคะน้าผักสลัดนะครับ ก็ประมาณนี้ <laughs> ครับ เราจะพาไปดูผักกันนะครับ จะดำปลูกเอง นั้นห้องนะครับ <laughs> นี่ผักเราปลูกเองนะครับ ดูต้นหอม ครับผมและนี่ก็เป็นผักของเรานะครับ ผักคะน้าปลูกที่เกาหลีนะครับ ใหญ่เบ้อเริ่มนะดูครับ ดูขนาด อ๋อ นี่สลัดม่วง ม่วง สลัดเขียว นั่นสลัดแหน่ ก็มี ต้นหอม นี่ต้นมะเขือเทศ นี่ต้นมะเขือเทศ ต้นมะเขือนะครับ มะเขือเปราะ บรรยากาศ พามาบรรยากาศ อันที่เป็นดอกนี่ต้นมันฝรั่งนะครับ ปลูกปลูกไว้เล่นๆ <laughs> อันนี้หอมแดง จะเป็นหอมแดงนะครับ ต้น ต้นมะเขือ ต้นมะเขือของเรานะครับ สวนก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นหอมสะระแหน่ ผักสลัด เพิ่งรดน้ำ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ <laughs> พามาดูแค่นี้นะครับ ชิวๆบรรยากาศ บรรยากาศตอนเย็นๆเลิกงานนะครับ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มเกาหลี ชิวๆกับ D Thew ครับ